สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะสำหรับคนที่รอคนรักเก่านะ คนรักเก่าจะมีแนวโน้มมีเกณฑ์วนกลับมาไหมนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้สถานการณ์ของคุณเขานะคะ และความรู้สึกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตอนตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้น มันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับชาว ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ สถานการณ์นะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง สิบดาบค่ะ Magician นะคะ แปดถ้วย Page of Swords Nine of Wands นะคะ คนรักของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุลมหรือธาตุไฟนะคะ ที่เด่นๆขึ้นมานะ ธาตุลมที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ กุมเมถุนตุลเนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เหมือนกับว่า คือคุณจำใจจะต้องเดินออกมา คือมันเป็นยังเป็นความเจ็บปวด ยังเป็นความเสียใจของคุณอยู่นะคะ ยังเป็นสิบดาบอะ ฟีลลิ่งที่มันยังเจ็บ เหมือนมันจะจบแล้วนะ แต่มันก็ยังหวนนึกถึงวันเก่าๆนะวันที่เราเลิกลากัน คุณอยากรู้เหตุผลหลายๆอย่างนะคะ แต่อารมณ์และความรู้สึกเนี่ย มัน มันค่อนข้างจะต่อต้าน พยายามจะไม่สนใจหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ความ ความเจ็บมันยัง ยัง มันยังฝังใจอยู่ตรงนั้น สำหรับคุณนะคะ คุณดีลกับคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้เลยนะคะ เจ้าชู้ มีหลายคน เลิกลากันด้วยบุคคลที่สาม แบบเขาก็ไม่ยอมหยุดสักทีนะ บุคลิกเขาจะเป็นอย่างนั้น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สถานการณ์ของเขาบ้างนะ คนเก่าเนี่ย สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วตอนนี้นะ ที่มีต่อคุณนะคะ อืม เจ็ดถ้วยค่ะ ไม่แปลกเลย แล้วเขาก็ไม่ เขาไม่เลือกใครด้วยนะ เขามีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็เก็บไว้ทุกคน เขาไม่เลือกใครแบบเป็นจริงเป็นจัง นะคะ สองถ้วย รักทุกคนค่ะ King of Swords นะคะ Devil ค่ะ เขาเจอกับสถานการณ์ที่ ไม่สามารถเลือกใครได้นะ มันติดอยู่กับความหลงนะคะ หลงตัณหาราคะต่างๆนะคะ ตัวเลือกเต็มไปหมดเลยนะคะ มีมากกว่าสองคนนะคะ รู้สึกว่ารักไปหมดเลยนะ รักทุกคน นะคะ รักทุกคน จัดแบบว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ รางรถไฟเนาะสับรางเก่งไปอีกนะคะ แล้วทุกคนก็เหมือนจะยอมเขาด้วยนะ นะคะ เขารู้สึกเหมือนเขาเป็น เป็นเหมือนแบบ อันดับหนึ่งอะแล้วทุกคนจะยอมเขาทุกคนจะแบบ เพื่อให้ได้มีเขาอยู่ในนั้นน่ะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าคุณเป็นชาวสองหรืออะไรเนี่ย คือสถานการณ์ไพ่ทั้งสองทั้งสองนะคะ บนล่างเนี่ยสามารถสลับกันได้เนาะแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วแต่เคสกันไป ทีนี้เรามาดูบ้างว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ <coughs> เขายังรักคุณอยู่บ้างไหมนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในเดือนนี้นะคะ หกดาบนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ Ace of Cups เหมือนเขา โอ้สองใบสิบถ้วย นะคะ Ace of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณค่ะ เขายังรู้สึกดีๆ เขายังรู้สึกแบบ ถามว่าอยากกลับมาไหม มันมี Ace of Cups ขึ้นมามองว่าโอกาสที่แบบเขาก็อยากได้โอกาสจากคุณนะ หรืออยากได้คุณเข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งบวกกับสิบถ้วยนะคะ <coughs> แต่ว่าสถานการณ์ชีวิตคือมันมันหลายคนไงห้าไม้เท้ามันหลายคนมันหลายอย่างวุ่นวายนะคะ ถ้าเขากลับมาเนี่ย โอเค มีโอกาสนะคะ ที่เขาจะกลับมา แต่ว่าเขาไม่ได้ commitment นะคะ เขามามาหายหายคุยทักทายไม่ได้ commit แล้วก็มีหลายคนมันจะวุ่นวาย ทีนี้เรามาดูนะคะ ความรู้สึก ของคุณ ที่มีต่อเขาบ้าง คุณรู้สึกยังไง กับเขายังรักเขาอยู่ไหม หรือว่ามันเป็นความเจ็บปวดเท่านั้นนะ หกไม้เท้าค่ะ อืม Ace of Wands มันจะอยาก อยากพักด้วยแล้วก็ เจ็ดไม้เท้านะคะสี่ ดาบ King of Wands นะคะ ถามว่ากลับมาไหมก็ดีนะคะ ก็อยากจะคืนดีอยากจะคุยต่างๆ อยากจะได้โอกาสแหละ เพราะว่าเราก็ยังรักเขาแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้มันเป็น feeling ของการที่คุณจะต้องเยียวยาบาดแผลของคุณนะคะ ที่มันเต็มไปด้วยสิบดาบตรงนี้เนาะสิบดาบ อะไรอีกอะแปดถ้วยนะคะสิบดาบแปดถ้วยที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วก็ด้วยความที่มันมีอุปสรรคมันมีปัญหาหรือมีอะไรที่มันยากสำหรับคุณนะคะ ความรู้สึกต่างๆ ด้วยที่มันเป็นกำแพงอยู่ระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างนิ่ง ไม่ได้เป็นฝ่ายที่แบบเข้าหาหรืออะไรเขามากมาย ถ้าถามว่าการคืนดีตรงนี้น่าจะเป็นฝั่งเขาแหละ ที่เป็นฝ่ายเข้าหาคุณซะมากกว่านะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูความเป็นไปได้นะว่า เดือนนี้เขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ แต่คุณจะโอเคไหมล่ะ เขามีตัวเลือกเยอะอะ แล้วเขาไม่เลือกใครอะ เขาเก็บไว้ทุกคนอะนะคะ เขาจะกลับมาไหมคะ กลับมาหาชาวกรกฎไหม กลับค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Magician กลับแต่ว่าไม่ได้ commitment กับคุณนะ สี่ถ้วยนะคะ สามดาบ มันก็จะกลับเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณอีกรอบนึงอ่ะ คุณจะโอเคหรอ แล้วเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณหวังไว้ได้ คือไม่สามารถกลับมา commitment แล้วมันเป็น feel ที่ทำให้คุณเจ็บ ให้คุณเสียใจอีกรอบนึงนะคะ <coughs> เขาไม่เลือกใคร เขารักตัวเองนะคะ เขาเลือกตัวเอง เขารักทุกคนค่ะ นะคะ เป็นคนของสังคมค่ะ รักทุกคนนะคะ โอเค ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ สี่ถ้วยค่ะ ห้าถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ อ่า เจ็ดเหรียญนะคะ ขออภัย Lovers โอกาสกลับมายังมี ยังมีความรู้สึกดึงดูดต่อกันอยู่นะคะ แต่ก็มีลักษณะคือแน่นอนมันชัดมากๆเลยว่าเขามีตัวเลือกนะคะ เราจะเข้าไปเป็นตัวเลือกของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วความรู้สึกของเราณตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการที่จะเรา เราที่จะ healing นะคะ เราโฟกัสไปที่เขานะ ห้าถ้วยคือดูสถานการณ์หลายๆอย่าง จริงๆแล้วอะมันไม่สามารถจะไปบอกหรือบังคับให้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นทางที่ดีสำหรับคุณนะ อันนี้คุณก็ต้องเอาไปพิจารณาเอาเองนะคะ คือมันจะดีกว่าถ้าคุณจะ healing ตัวเองนะคะ แล้วดูว่าตัวคุณเองอ่ะมีคุณค่าหรือเปล่า คุณมีคุณค่านะคะ ความรักของคุณก็มีคุณค่าเช่นกัน ฉะนั้นแล้ว คนคนนั้นอ่ะ เขาปากหวานนะคะ เขาพูดเก่งเนาะ เขาหวานล้อมเก่งไง เขาสามารถดึงทุกคนให้อยู่ใต้เหมือนกับว่าความต้องการหลายๆอย่างได้อะ เออ แล้ว แล้วตัวคุณอะมีค่ามากกว่านั้นนะคะ โอเค ไพ่ความรักจะบอกอะไร Deception ค่ะ Healing Family Issue นะคะ Give your relationship a chance จริงๆแล้วมันเป็นการให้โอกาสตัวคุณเอง ได้ healing ตัวเอง คือ healing family issue แบบว่ารักษาเยียวยาหัวใจไปก่อน ให้โอกาสตัวเองได้เจอความรักที่ดีดีกว่าไหม เพราะว่าความรักเนี้ยมันมีแต่การใส่หน้ากากกัน มันเป็นความไม่จริงใจ มันเป็นคำโกหก คำลวงหลอกนะคะ หว่านล้อมให้เราตกหลุมพรางของเขาเนาะ อืม มันเป็นความรักความลุ่มหลงมากกว่า ที่จะเป็นความรักที่จริงใจเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ สิบสอง ราศีนะ ราศีใดมีโอกาสวนกลับมาหาชาวกรกฎบ้างนะคะ เรามาดูนะคะ ราศีเมษจะวนกลับมาหาชาวกรกฎไหมในเดือนมีนาคมนี้นะคะ Hierophant นะคะ สองเหรียญ เหมือนเขาจะสมดุลตัวเองอยู่ตอนนี้นะคะ เขาอยู่กับตัวเองค่ะ พยายามที่จะปรับสมดุลชีวิตสถานการณ์หลายๆอย่าง ฉะนั้นโอกาสจะวนกลับมาในช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ ต่อไปนะคะ พฤษภ Judgment ค่ะ ไพ่เดท เป็นการจบค่ะ เป็นการปลดปล่อยนะคะ ต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างเลือกเส้นทางของตัวเองเนาะ ต่อไปค่ะ เมถุน แปดไม้เท้านะคะ ห้าเหรียญ อืม น่าจะมีการตัวเขาฝั่งของเขานะคะ มีการติดต่อกลับมาเนาะ จะได้มีการพูดคุยกันนะคะ เขาน่าจะเข้ามาง้อคุณนั่นแหละนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ กรกฎ <coughs> กรกฎจะวนกลับมาไหมนะคะ สามเหรียญนะคะ The World ค่ะ อืม ทำไมถึงเป็นสามเหรียญ The World มันแปลได้สองทางเนาะ ห้าไม้เท้านะคะ อืม เขาไม่น่าจะวนกลับมานะ เพราะว่าเขาเหมือนจะมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีการคุยคุยกับบางคนอยู่นะคะ มีการคุย มีการเดทติ้งอยู่นั่นเองนะ ถ้ากลับมาเนี่ย จะมีปัญหาอีก วุ่นวายนะคะ ต่อไปสิงห์ค่ะ Hermit เขาคิดถึงคุณนะคะ หกเหรียญ คิดถึงคุณ แต่ในขณะเดียวกันคือเขาก็มีคนอื่นคุยอยู่ ถ้ากลับมาก็ ก็ได้ค่ะ เป็นลักษณะของมิตร เป็นเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่ยังมีให้กันอยู่ ต่อไปค่ะ กันย์นะคะ สองไม้เท้า Justice เขาตัดสินใจที่จะก้าวออกมาแล้วนะคะ มองไปที่อนาคตแล้ว move on แล้วนั่นเอง ต่อไปค่ะ ตุล หกถ้วยนะคะ กลับมานะคะ หกถ้วย หกไม้เท้า โอกาสวนกลับมาสูงมาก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 เลยนะคะ เด่นมาก ตั้งแต่เปิดมานะคะ เด่นมาก ต่อไปค่ะ พิจิก แปดดาบ เจ็ดดาบนะคะ เขาทำได้แค่สองค่ะ เขายังกล้ากล้ากลัวๆที่จะเข้ามาหาคุณ หรือกล้ากล้ากลัวๆที่จะวนกลับมาหาคุณนั่นเอง เขาไม่รู้เขาจะทำยังไง ทำได้แค่สอง ทำได้แค่คิดถึงแค่นั้นนะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ ธนู สามดาบ เขายังฝังใจอยู่อะคุณ เขายังไม่กลับนะคะ ยังเจ็บปวด ยังฝังใจ ยังไม่โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ มังกร Page of Wands นะคะ เก้าไม้เท้าเนาะ เขาหันหลังค่ะ แล้วก็เขามีกำแพงความรู้สึกกำแพงหลายๆอย่าง หรือมีการบล็อกกันทางการสื่อสารหรือทางความรู้สึกนะคะ ต่อไปกุมนะคะ เจ็ดเหรียญ Ace of Pentacles ดูสถานการณ์อยู่ค่ะ ว่ามันมีโอกาสไหม มันมีความเป็นไปได้ไหมสำหรับเขานะคะ Emperor แต่ดูแล้วเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ เขายังนิ่งๆอยู่เนาะ เขาทำได้แค่คิดเท่านั้นเอง แล้วก็ดูสถานการณ์ อะไรหลายๆอย่าง บวกกับชีวิตเขาช่วงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มีนค่ะ กลับมาไหม ห้า ดาบนะคะ Queen of Swords สี่เหรียญ ยังไม่กลับนะ คือเขาก็ยังคิดถึงเขาก็ยังยึดติดเรื่องราวของเรานะ แต่ว่าลักษณะของการแสดงออกหรือพฤติกรรมในการกระทำเนี่ยเขายังนิ่งนะคะ หรือเขาออกแนวเย็นชาซะด้วยซ้ำไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวกรกฎก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ